โอเค ปิดคลิป ไม่ต้องพูดเยอะครับผม แบบทุกท่านเห็นนะครับ เวลามันกำลังเดือดมันจะมาแบบนี้ทุกทีนะครับผม บวกมาหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้เฮียเมากลับมาอีกแล้วนะครับ มาเกม Fortune Tiger นะครับ พยัคฆ์แห่งโชคลาภนะครับ พี่เสือซองแดงนะ วันนี้จะมาแจกอั่งเปาเฮียหรือเปล่านะครับ นี่พันมาร้อยเดียวนะครับ ต้องจ้องจ้องตาเสือก่อนนะครับ มีมาเปล่านะ เอาไปเอาไป จะจ้องนานนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ จ้องนานก็ไม่เป็นไร ไปครับผม ต่อไป โอ้มาอีกแล้วครับ ตำลึงทองเราหนึ่งร้อยบาททวน มีทุนออกมาให้ตลอดนะครับ คูณสิบมา โอ้โห แวะมาแป๊บเดียวนะ พี่เสือจัดให้นะครับ คูณสิบนะครับ โอ้โห สุดจริงๆนะครับ สองพันสามร้อยสิบบาทนะครับ มีทุนแล้วนะครับ เคาะไม้ไปไม้ห้าบาทนะครับ ได้กลับมา สองพันสามร้อย นะครับ ลงทุนที่คุ้มมากนะครับ ไป โอ้คูณสิบมาอีกแล้ว แย่แล้วครับผม แย่แล้วนะครับ ถ้าพี่เสือแตกขนาดนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ แย่แล้วนะครับ ถ้าแนวทางมาแบบนี้นะครับเฮียแนะนำเลยนะครับ ว่าให้เพิ่มเบสนะครับ แบบว่าเข้มๆไปเลยนะครับ เข้มๆไปเลยนะครับ ไปมาร้อยนะครับ ไป มาร้อยนะครับ ขอสัก ห้าไม้สิบไม้นะครับ ถ้ายังไม่มานะ เพิ่มเบสเลยนะครับ เป็นไม้สองร้อยทันทีนะครับ มาปลอบใจอยู่นะครับ ถ้าไม่มาสิบไม้ติดกันเพิ่มเบสเลยนะครับ มาอีกแล้วคูณสิบครับ เผลอแป๊บเดียวครับผม หามันสี่ร้อยมาอีกแล้วครับผม โคตรเอาครับวันนี้ครับพี่เสือครับ โอ้โห บทจะแจกก็แจกจริงนะ ไม่เคยโม้ใครเลยนะพี่เสือนะครับ ดูไม้สองพันกันบ้าง เอาไม่ไม่ใช่ไม้สองไม้สองร้อยนะไม้สองร้อยหยอกหยอกนะครับ ไม้สองร้อยก็พอนะครับ ไปดูต่อไป อ้าวไม้สองร้อยครับผม มาร้อยยี่ครับ ยังเงียบเหงานะครับ ยังเงียบเหงาอยู่นะ ได้ส้มปลอบใจมานิดนึงครับ ขอบคุณสิบดาวพี่พี่ คูณสิบกระโดดแสกหน้ามาเลย โอ้มาสองแถว อย่าไปท้อนะครับ อย่าไปท้อนะครับ ต้องอดทนนะครับ ใจเย็นนะครับทุกท่านนะครับ เล่นนิ่งๆนะครับ เล่นนิ่งๆนะครับ มีทุนแล้วเล่นนิ่งๆนะครับ อย่าไปตกใจนะครับ เล่นนิ่งๆไปนะครับ มาอีกสองร้อยสี่ครับ โอเคครับ มาแล้วครับ ตัวช่วยชีวิตเราครับ ตีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไร เมื่อกี้แตะสองหมื่นอยู่ไม่เป็นไรนะ เอาไป ไปต่อเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ มาอีกสามยี่ครับ ปลอบใจไปนิดหน่อยครับ อ่า มาอีกชุดหนึ่งครับผม สี่พันสามร้อยยี่สิบ ครับ มาอีกแล้วครับผม บอกแล้วเล่นนิ่งๆไปนะครับ เล่นนิ่งไปนะครับ บอกสี่พันสองอีกแล้วครับผม เล่นนิ่งๆไปนะครับ มา ของสามหมื่นบวกเป็นว่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผ่านมาร้อยเดียวนะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแจ่มแล้วนะครับ มาเริ่มไปหมุนอย่างนี้นะครับ ไม้สี่พันนะครับ ขอไม้สามร้อยบ้างครับ ไม้สามร้อยครับ อยู่ไหนไม้สามร้อย อ่า ไป โอเค ปิดคลิป ไม่ต้องพูดเยอะครับผม แบบทุกท่านเห็นนะครับ เวลามันกำลังเดือดมันจะมาแบบนี้ทุกทีนะครับผม บวกมาหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับผม โอ้โห เบ็ดสามร้อยนะ เคาะทีเดียวนะเมื่อกี้ครับ กล่าวว่าตอนแรกนะจะขึ้นสามหมื่นก็พอแล้วนะ ขึ้นสามหมื่นผมจะปิดคลิปแล้วเมื่อกี้นะครับ ดันเคาะไปทีเดียวนะครับ บวกมาอีกแสนสองนะ โอ้โห ตอนนี้เรารวมก็อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบห้านะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจใกล้กับเฮียเมาด้วยนะครับ ใครคอมเมนต์ถูกใจเฮียเมานะครับ เฮียมีรางวัลเป็นโค้ดฟรีให้นะครับผม แล้วก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กด See First นะครับ ไว้ที่ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องของคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ช่องของไลฟ์สดนะครับ เพื่อติดตามกิจกรรมต่างๆนะครับ และสูตรหรือเทคนิคต่างๆ ที่เฮียเมานำมานำเสนอนำมาให้ท่านนะครับ ฝากติดตามไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับนี้เฮียต้องขอตังค์ไปใช้ก่อนนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ